โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราพามาดู กล่องใส่รองเท้านะฮะ หลายคนบอกว่า ให้รีวิวกล่องใส่รองเท้านะครับ นี่ฮะกล่องใส่รองเท้า เดี๋ยวจะพามาดูนะฮะนี่ฮะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของ กล่องที่ใช้ประจำนะครับ ก็จะเป็นกล่องเปิดแบบฝาหน้าอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนี่ฮะ เปิดแบบฝาหน้านะ แล้วก็เอารองเท้าออกมา ครับ หลักการการ ติดก็คือใช้แมกเนต ใช้ตัวแม่เหล็ก แต่ว่าพอซ้อนกันเยอะๆอย่างเงี้ย น้ำหนักที่มันถูกกดทับอย่างเงี้ย กี่ชั้นนะเรียงกันเยอะๆอย่างเงี้ยฮะ มันจะทำให้เข้าล็อกไม่พอดี มันต้องดันหน่อยเนี่ย นะครับ แต่ว่าข้อเสียของ รุ่นพวกนี้มันก็คือ ฝาหน้าครับ ฝาหน้ามันชอบหาย เดี๋ยวผมเอาให้ดู ชอบหลุดชอบแตก มันเกิดจาก นี่ มันเกิดจากเขี้ยวตรงนี้มันแตก เนี่ยเห็นไหมฮะ เขี้ยวตรงนี้มันแตก แล้วก็ฝามันชอบหลุดออกมา นี่ ถามว่า ก็พอได้นะ แต่มันชอบหลุดเงี้ย เปิดมาเงี้ย หลุด เนี่ย ให้ดูอีกที นะฮะ ต้องคอยระวังดีๆ คือมันเป็นลักษณะเขี้ยว แบบ เงี้ย ยังไงเดี๋ยวนะ จะเล่ายังไงวะ อ่ะ มันจะเป็นเขี้ยวไปในร่องด้านข้าง แต่พอกล่องมันแตกอย่างเงี้ย เนี่ย มันหลุดออกมา มันไม่มีตัวล็อก มันก็หลุด นี่ฮะ หลุด หลุด ตก แตกบ่อยนะฮะ ก็ แต่มันก็ยังพอยึดได้นะ เพราะมันมีแม่เหล็ก นะฮะ ก็เนี่ยฮะ ประมาณนี้ อันนี้เป็น ส่วนหนึ่งเนาะ ที่เป็นเรียงแบบเปิดด้านข้าง เดี๋ยวผมพาไปดูแบบที่มันเปิด ด้านหน้านะฮะ เปิดด้านหน้า เดี๋ยวพาไปดูนะ อันนี้เป็นในห้องน้ำ อันนี้จะมืดหน่อยนะ อ่ะ นี่ฮะ อันนี้เป็นเปิดแบบ แนวแคบนะ ก็เอารองเท้าเข้าไปอย่างนี้ มันก็จะสวยสู้กับด้านนอกไม่ได้ เห็นไหม เนี่ยด้านข้างมันจะขุ่นแล้วมันจะไม่ค่อยโชว์ เนี่ยเปิด ก็เป็น นี่ เป็นแนวเปิดอย่างนี้เนี่ยก็ใส่รองเท้า ก็ไซส์รองเท้าก็ใส่ได้ทุกไซส์แหละนะ หนึ่งคู่แต่บางที ทีนี้มาที่ อีกด้านหนึ่งอันนี้เป็นอีกกล่องอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งกล่องแบบนี้ผมไม่แนะนำมันฝามันไม่ค่อยสนิทเนี่ย ฝามันต้องอันนี้เป็นเขี้ยวนะมันก็ต้องกดแม็กนะไป กดอันนี้ไม่ค่อยสนิท ไม่ค่อยสนิท ไม่ค่อยสนิท แต่ก็สนิทนะ แต่มันขุ่นนะฮะมันขุ่นแล้วก็ไม่สวยนะมันขุ่น นะมันต้องใส่ค่ะ แต่มันก็เหมาะกับพื้นที่ที่เรามีเนาะบางทีเราวางด้านข้างได้ไม่เยอะปริมาณไม่เยอะได้ประมาณนี้ นะฮะ เนี่ย นะครับ ก็เป็นแบบแนวเสียบเข้าไปนะฮะเอาละเดี๋ยวเราไปดู ฝั่งนู้น ก็สรุปว่า แบบนี้ผมชอบที่สุดทีนี้คำถามสำคัญก็คือซื้อที่ไหนนะผมก็ซื้อที่โฮมโปรนะฮะก็มีหลายแบบทั้งฝาหน้า ฝาข้างฝาหน้าฝาข้างแบบขุ่นแบบใส แบบกว้าง2กล่องติดกันเลยก็มีนะเนี่ยกว้าง2กล่องติดกันนะ ฮะเดี๋ยวเอาให้ดูนะแบบกว้าง2กล่องติดกัน นี่ อันนี้แบบกล่องเดียวนะอันนี้แบบด้านตรงเนาะ แล้วก็อันนี้แบบ ยัดเข้าไป2ข้าง2คู่ได้ เนี่ย ก็เป็น เนี่ยก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะแต่ผมว่ามันจัดวางยากนะ โอเคก็กลับมาที่ กล่องเนาะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นี่ฮะวาง ค่อนข้างเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วมันต่อเป็นบล็อกได้เนี่ยต่อเป็นบล็อกต่อเป็นบล็อก แต่ไม่แนะนำว่าต่อสูงอย่างนั้นต่อสูงอย่างนั้นมันจะ น้ำหนักมันจะกดทับ เยอะนะแล้วก็จะทำให้เปิด ตัวนี้มีปัญหาหน่อยเนี่ย บางทีมันไม่ค่อย บางทีมันปิดไม่ค่อยได้ เนี่ยสมมติอย่างเงี้ย เนี่ยมันต้องดันหน่อยเพราะไอ้น้ำหนักมันกดทับเยอะ น้ำหนักมันกดทับเยอะ เนี่ยมันก็ได้แค่แบบเนี่ย ไม่สนิทเท่าไหร่ถ้าสนิทต้องกดลงไป เนี่ยถ้าสนิทต้องกดลงไปปุ๊บเนี่ย เงี้ยไม่ค่อยสนิท ก็ประมาณนี้นะครับหลายคนถามมาว่ากล่องรองเท้ายังไงก็เอาให้ดูแล้ว นะฮะก็ซื้อมาจากโฮมโปร เป็นกล่องไซส์ที่แบบกำลังพอดีนะ แต่มันมีอีกแบบหนึ่งแบบที่ไม่ใช่แม่เหล็กเงี้ยแบบเนี้ยกดเงี้ย ผมว่าแบบนี้ก็ดีนะแต่ว่ามันกดยาก ผมมักจะมีปัญหาทุกทีเลย เนี่ยมันกดไม่ออกอ่ะมันอาจจะโดนทับหรือว่าเนี่ยมันกดไม่ออกอะไรวะ ต้องกดยังไงวะ เนี่ยกดไม่ออก ไอ้เหี้ย เอาเป็นว่า ไม่รู้อะเอาแบบแมกเนตง่ายกว่า โอเค นะฮะ นี่คือ กล่องรองเท้า ให้ดูกัน ส่วนคู่ที่ ตอนนี้คู่ที่ชอบที่สุดคือคู่ไหนรู้ไหม คู่ที่ใส่สบายที่สุดนะ ผมชอบคู่นี้ใส่สบาย เนี่ย แล้วก็ คู่นี้วิ่งสนุก Rebellion Flat ก็วิ่งสนุก Rebellion Pro ก็วิ่งสนุก นะอันนี้ก็ สบายๆอันนี้ก็ชอบอยู่แล้วนะ โอเค ได้จะเป็นคลิปสั้นๆเอาให้ดูนะ เราจะลาไปด้วยรองเท้าแต่ละคู่นะนี่ปึ้ง Pro 3 FuelCell Rebel ตัวนี้ก็วิ่งสนุกเนาะVelocity Elite นะ2 Nike Next 3 Hoka Rocket X 2 Nitro ไอตัวเนี้ย นะ แรง ก็ SC Elite 4ไอตัวนี้อะไรวะ ชื่ออะไรวะ Zero X1 Elite ชื่ออะไรนะ Endorphin Elite นั่นแหละ ชื่ออะไรวะ Endorphin Elite Mark ใช่ไหม Deviate Forever Run ใช่ไหม Stick Fly ตัวนี้เป็น 4D Magic Speed Noosa Tri นะผมชอบ Noosa Tri หลายคนยังถามว่าเฮ้ย Noosa Tri เมื่อเทียบกับตัวเนี้ยอันไหนวิ่งสูสีสนุกคู่กันไหมอะไรเงี้ย สู้ได้สู้ได้เนี่ย สนุกใกล้เคียงกันนะแต่ก็ยังชอบอยู่ ในตัว Speed Sky เดี๋ยวรอปารีสนะ ไอตัวนี้ Nitro Deviate Nitro Elite 1นะ collab กับ Tracksmith เอาละเดี๋ยวค่อยมาดูไล่มาดู คู่อื่นๆอีกนะฮะโอเค Runner's Journey สวัสดีครับ